หลักการทำงานของโดรนจะเป็นอย่างนี้นะครับ คือใบพัดทั้งสองฝั่งเนี่ยมันจะหมุนทวนกันเสมอ ข้างนี้ใช่ไหมครับ ข้างนี้จะหมุนมาอย่างนี้ หมุนทวนเข็ม ข้างนี้จะหมุนตามเข็ม ทำไมต้องหมุนทวนกัน มันจะขัดแรงกัน ถ้าหมุนตามกัน มันก็จะหมุนเป็นลูกข่างอย่างนี้ นะครับ ข้างนี้กับข้างนี้หมุนทวนกัน ข้างนี้กับข้างนี้ก็หมุนทวนกันเช่นกัน โดยที่การหมุนของข้างนี้กับข้างนี้เหมือนกัน อันนี้กับนี้หมุนไปในทางเดียวกัน นะครับ เมื่อ เราต้องการให้โดรนบินขึ้นสูงขึ้นนะครับ พอเราเร่งคันบังคับปั๊บมันจะไปเร่งมอเตอร์ของโดรน พอไปเร่งมอเตอร์ของโดรน เมื่อ ใบพัดทำงานจนถึงจุดจุดหนึ่ง มันเกิดแรงยก มันก็ดันตัวขึ้น การดันตัวขึ้นของโดรนจะใช้แรงยกเท่าๆกันทั้งสี่ฝั่ง ถ้าสมมุติว่าอยากให้โดรนบินไปข้างหน้า นะครับ ใบพัดข้างหลังแรงหน้ากดลงมานี่เบากว่ามันก็พุ่ง ถ้าจะถอยหลังมันก็อย่างนี้ ถ้าจะไปด้านข้างจะด้านนี้เบา เห็นไหมฮะด้านนี้ก็เบาถ้ามาทางนี้ถ้าจะหมุนสองฝั่งนี้เบา หมุนทางนี้ อ่า นะครับถ้าจะหมุนเอ่อทางนี้กับสองฝั่งนี้เบา นะครับมันก็จะเป็นในลักษณะนี้ นี่คือกฎง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นเวลาเรานำโดรนขึ้นเราจำเป็นต้องเอาขึ้นจากพื้นที่ราบ พื้นเอียงนี้ขึ้นไม่ได้ โดยระบบมันห้ามอยู่แล้วแต่จริงๆก็ไม่ควรถ้ามันไม่ห้ามเพราะเวลามันทำงานใช่ไหมมันจะใส่แรงยกที่เท่ากันมันก็จะขึ้นมาใส่หน้าเรา นึกออกไหมครับ นะครับ หาย จอหายครับผม
นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิริยากิรันทมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.